สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel นะคะ นี่เลยจ้ะ วันนี้เราก็จะมาทำการกินข้าวอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็จะมีทอดหัวปลีนะคะ แล้วก็ผัดกะเพราหมูสับพริกอ่อน ไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกผงค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel มาค่ะทุกคนกินเลยค่ะ เนื่องจากว่าหลายรอบแล้วนะคะ กล้องของเราไม่รู้เป็นอะไร ถ่ายแล้วก็หยุด ถ่ายแล้วก็หยุดนะคะ สนับสนุนช่องเราเยอะๆนะทุกคน เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ คำแรก อร่อยค่ะ หมูสับ ผัดกะเพราพริกอ่อน ไข่ดาว แล้วก็มีนี่ค่ะ หัวปลีทอด ไปส่งลูกชายที่โรงเรียนขากลับ เห็นเขาวางขายตามร้านนะคะ พอดีแวะไปร้านเย็บผ้า เขาเอามาวางขาย หัวละ10 บาททุกคน ทอดได้เป็นกะละมัง จิ้มซอส อร่อยค่ะ พอดี นี่ค่ะ จิ้มมายองเนสซอสพริกและมะเขือเทศ อร่อยมาก เลิศ ใครที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ถูกใจเมนูของเราอยากเอาไปทำกินแบบเราก็ซื้อมาทำได้เลยนะคะ วัตถุดิบหาง่าย แล้วก็ไม่แพงด้วย นี่เลยจ้ะ อร่อยมาก ฝีมือแม่ของเรานะคะ แม่ครัวหัวงอก <laughs> วันนี้ใครกินเมนูอะไรก็แชร์คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะไว้ให้เราแบบเผื่อเป็นแลกเปลี่ยนกัน เผื่อเราจะไปทำกินมั่ง ส่วนของเราวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ น่าอร่อยไหมทุกคน อร่อยค่ะ ไข่ดาวยางมะตูมเลยทุกคน พอดีมาก ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็เป็นเมนูแบบ ที่เราทำกินทุกวันทำเอง แล้วก็ได้เยอะ สดสะอาดนี่ค่ะ เวลาจิ้มซอสมันก็จะพอดี เป็นกล้วยด้วยนะคะ นี่เป็นกล้วยของแม่เรา แม่เราชอบกินกล้วย <coughs> มาค่ะ ต่อ ผัดไม่ต้องเผ็ดมากนะทุกคน เอาแค่แบบ ออกเผ็ดๆนิดๆ เพราะว่าเผ็ดมากมันก็แสบท้องเนาะ น่ากินไหมทุกคน ไข่ดาว ไข่ดาวยางมะตูม แล้วก็หัวปลี ซอยแบบบางๆอ่ะทุกคน เวลาทอดมันทอดง่าย ใส่อะไรบ้างนะ ไข่ไก่
แป้ง
แป้งทอดกรอบ ปรุงรส ถ้าอยากแบบเผ็ดก็พริกแกง
ใส่พริก
ใส่พริกแกง ถ้าไม่อยากใส่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่ แต่เราชอบใส่พริกแกงมันหอม ใส่พริกแกง
เหมือนทอดมันเลยนะ
ฮะ
เหมือนทอดมันเลย
มันจะคล้ายๆทอดมันนะคะ มันก็เป็นแบบทอดมันนั่นแหละนะ เพียงแต่เราไม่ได้ใช้เนื้อปลา เราใช้หัวปีแทน นี่ค่ะ
ไม่
โอ้แม่เจ้า <laughs> ขอประทานโทษนะคะทุกคน ขอประทานอภัย <coughs> เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ดูเราแล้วหิวบ้างไหม หรือว่าไม่หิว <laughs> มันไม่ได้มีเมนูอะไรแปลกพิสดารเหมือนคนอื่นเขาหรอกทุกคน มันก็เป็นเมนูทำกินในชีวิตประจำวัน ก็ทำไปเรื่อยๆทุกคน ให้ทุกคนได้ดู อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ดูไปเถอะมันก็ได้แบบแนวทางอาหารไปด้วยเนาะ คิดอะไรไม่ออกก็มาทางนี้ได้ค่ะ เท่าไหร่ละ มาค่ะ กินไปเรื่อยๆนะทุกคน ส่วนในวันต่อๆไปจะเป็นเมนูอะไรก็ รอติดตามและรับชมนะคะ มีคลิปลงทุกวัน เดี๋ยวหนหน้าจะต้องเป็น ยำ หัวปีนะคะ เราก็คิดไปแล้วว่าถ้าเจอก็ต้องเอามายำเปลี่ยนบ้าง สองหัวนี่20 บาทได้อย่างเยอะนะทุกคนเอามาซอยซอย แกงก็ได้ใช่ไหมหัวปีอ่ะ
ได้
แกง
แกงอะไรแกงเหมือนใส่ผักอะไรนะ
แกงก็ได้เนาะ
แกงเลียงแกงใส่ไก่ใส่หมูได้หมด
แกงใส่ไก่เนาะ มันก็ได้เมนูหลายอย่างทุกคนแล้วแต่เราจะไปทำอะไร ตำส้มยังได้เลยนะ ส้มตำหัวปีเนี่ย เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวข้าวหนึ่งคำนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินกันต่อละ แป๊บนึงนะเพื่อนๆเคี้ยวข้าวก่อน <laughs> คุณยายสั่งอาหารไปก่อน ค่ะทุกคน <coughs> ก็ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะเมนูอาหารในวันนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราไปเยอะๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบเมนูที่เราทำแล้วก็เอาไปทำกินตามได้แล้วก็นึกไม่ออกก็เข้ามาดูช่องของเราได้นะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่นะจ๊ะทุกคน กินข้าวกันให้อร่อยอร่อยแล้วก็ เข้ามาดูช่องเราเยอะๆนะคะ คุณแม่นี่นะคะแม่ของเราแม่ครัวแล้วก็ตากล้อง